สำหรับวันนี้ขออนุญาตพูดถึงหนึ่งเดียวที่เป็น Limited Edition ในโรงรถเล็บบุกซูเปอร์ไบค์ค่ะ กับ Harley Davidson Fat Boy รถปี สองพันสิบแปด นะคะ ดูสีก็รู้แล้วนะคะว่าคันนี้ก็คือตัวฉลองครบรอบ หนึ่งร้อยสิบห้า ปี Anniversary Harley Davidson นั่นเองค่ะสำหรับตัวนี้นะคะมีความพิเศษยังไงไปดูกันเลย หนึ่งเลยนะคะ เป็นโทนสีแบบ two-tone ค่ะ มาพร้อมกับโทนสีฟ้า Legend Blue กับสีดำ Vivid Black นะคะ เป็นสีโทนแบบ Exclusive สุดๆ ค่ะ ลวดลายตกแต่งแบบ Triple Pinstripe นะคะ ตั้งแต่บังโคลนหน้านะคะ ยาวไปจนถึงบังโคลนหลังเลยทีเดียว อย่างที่สองนะคะ ลวดลายตัวหนังสือครบรอบ หนึ่งร้อยสิบห้า ปีนะคะ บนคาดกลางถังนะคะ รันตัวเลขลำดับการผลิตนะคะ คันนี้จะเป็นลำดับที่ เจ็ดร้อยยี่สิบห้า จาก หนึ่งพันหนึ่งร้อย คันทั่วโลกค่ะ สามนะคะ เป็นงานตกแต่งลวดลาย Multi Metal Tank นะคะ ฉลองครบรอบ สิบห้า ปี ชูโลโก้นกอินทรีกลางกรงเล็บเกาะ Bar and Shield Harley Davidson ค่ะ อันเป็นสัญลักษณ์เฉพาะตัวมากๆ สี่นะคะ เบาะนั่งฉลุตกแต่งด้วยลายตะเข็บสีฟ้าแล้วก็